วันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับคำสาปแช่งของเตงปิทเว ซึ่งเป็นจารึกปราสาทตาเมือนธมมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่ากันว่าจารึกปราสาทตาเมือนธมห้าถูกพบอยู่บริเวณมุขกระสันปราสาทประธาน และจารึกด้วยอักษรขอมภาษาสันสกฤต ที่สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ผู้สร้างก็คือเตงปิทเว ตรงกับรัชสมัยพระเจ้าศรีสุริยวรมันที่หนึ่ง ช่วงพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม โดยมีจำนวนทั้งหมด สาม ด้าน มี สี่สิบ บรรทัด ด้านที่หนึ่งมี สิบเก้า บรรทัด ด้านที่สองมี สิบเก้า บรรทัด และด้านที่สามมี สอง บรรทัด เป็นวัตถุหินทราย ลักษณะรูปใบเสมา ส่วนล่างมีรอยแตก ขนาดกว้าง ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร สูง ห้าสิบแปด เซนติเมตร และหนา เจ็ด เซนติเมตร โดยปัจจุบันนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เนื้อหาโดยสังเขปนั้น ข้อความจารึกด้านที่หนึ่ง ได้กล่าวถึงพระบรมบพิตรกำสเตงศรีชยสิงสวรมัน มีพระอาลักษณ์ไปถึงกำสเตงสภาบดี ซึ่งเป็นข้าราชการชั้นตรี ให้ติดตามรับใช้พระสภากับพระหรปาน ไปปักหลักเขตที่ดินเมืองสิทธิปุระ ซึ่งพระราชทานเป็นของกำนัน แก่เตงตวนปิทเว ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งกมรเตงอันชั้นตรี และให้คณะที่ไปด้วยกัน สาธยายอธิบายพระธรรมศาสตร์ แก่โคลนสวายทั้งปวงฟังด้วย ข้อความจารึกด้านที่สอง เป็นข้อความของผู้เขียนจารึก ใช้นามว่าข้าพเจ้าผู้ชื่อเตงปิทเว ได้มอบให้กมรเตงชขัตตะศิวบาทให้อยู่ในการดูแลของตวนหวน นอกจากนั้นเตงปิทเวยังมอบข้าทาสและวัตถุสิ่งของให้ด้วย แต่ไม่ให้แก่ข้าทาสที่อยู่อาศัยมาก่อน และสาปแช่งให้พวกเขาตกนรก เพราะพวกเขายุยงข้าทาสด้วยกันให้กระด้างกระเดืองต่อลูกหลานของเตงปิทเว ส่วนบรรทัดที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า ได้กล่าวถึงพระเจ้าศรีสุริยวรมัน ได้ประทานเงินทองบรรจุไว้ที่ฐานอันมั่นคงของพระศิวะ และสาปแช่งผู้ทำลายฐานนี้ให้ตกนรกสิ้นกาลมหาโกฏ ข้อความจารึกด้านที่สามค่อนข้างชำรุด จับใจความได้ว่าบุตรของนางพร้อมด้วยภรรยาของเขาพึงหมั่นรักษาฐานของพระศิวะให้มั่นคงต่อไปอีก ส่วนจารึกปราสาทตาเมือนธมที่หนึ่งถูกพบอยู่กลางลานค่อนมาทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนธม เป็นวัสดุหินทรายจำนวนหนึ่งด้านมีสองบรรทัด จารึกด้วยอักษรหลังปัลลวะ ภาษาสันสกฤต ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ คือช่วงพุทธศักราชที่ หนึ่งพันส องร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่ปรากฏหลักฐานผู้สร้างเนื้อหาโดยสังเขป ข้อความจารึกได้ชำรุดขาดหายไป จับความได้เพียงว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกาย บรรทัดแรกเป็นการแนะนำว่าพึงให้ผู้ใดผู้หนึ่งทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทพด้วยความภักดีในพระศิวะ และบรรทัดที่สองเป็นการแนะนำชนทั่วไปโดยใช้สรรพนามว่าท่านทั้งหลายพึงถึงพระศิวะโดยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเทพเจ้าตามกรรมที่ได้กระทำแล้ว เจ้าหน้าที่ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นปราสาทจารึกจึงถูกปูทับด้วยดินและหญ้าซึ่งมีบางคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าสำหรับคำสาปชัยวรมันเป็นตำนานโบราณที่บางคนเนี่ยเชื่อว่ายังคงส่งผลมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ว่ากันว่าในช่วงปลายของอาณาจักรขอมยุคสุดท้าย ราชวงศ์ที่เคยยิ่งใหญ่ด้วยสายเลือดของพระเจ้าสุริยวรมัน ช่วงนั้นกำลังเสื่อมอำนาจ และพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของสายสุริยวรมันก็ถูกปลดจากอำนาจโดยคนที่ไม่น่าจะมีใครคาดคิด ว่ากันว่าเป็นทาสที่ปลูกแต่งคนหนึ่ง เขาไม่เพียงแค่โค่นราชวงศ์ แต่ยังแต่งตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ ในพระนามพระเจ้าตระซอกประแอม หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อที่ว่าพระเจ้าแตงหวาน ซึ่งเขาเป็นผู้นำของกลุ่มล่างที่ลุกขึ้นสถาปนาระเบียบใหม่ เลือกแต่งงานกับหญิงจากราชวงศ์เก่า เพื่อรวมชนชั้นเจ้าและสามัญชนเข้าด้วยกัน ดูเหมือนว่าต้องการจะลบอดีต และเริ่มต้นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในอาณาจักรคอม แต่สุดท้ายแล้วเขากลับลืมหรือว่าเมินเฉยต่อคำสาปโบราณที่สลักไว้ในศิลาจารึกณปราสาทตาเมืองธม โดยพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งโดยในคำสาประบุเอาไว้ว่าผู้ใดคิดทรยศต่อเราและลูกหลานเราขอให้พบแต่ความสูญสิ้น ถูกกลืนจากภายนอกชีวิตไม่รุ่งเรือง ไม่มีวันยิ่งใหญ่ได้อีก และจะเผชิญเคราะห์กรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในแง่หนึ่งคือคำแจ้งของราชวงศ์ แต่ในอีกแง่หนึ่งเป็นการประกาศคำเตือนจากผู้วางรากฐานของอาณาจักรขอมที่ห่วงแผ่นดินจนฝากถ้อยคำเอาไว้ในหิน แล้วคำสาปนี้ว่ากันว่าจะทำงานได้จริงหรือเปล่า หากมองจากประวัติศาสตร์ของกัมพูชา หลังยุคของพระเจ้าแตงหวาน สิ่งที่เกิดขึ้นจากการล่มสลายอย่างช้าๆ ก็คืออาณาจักรถูกกลืนกลืนจากประเทศข้างบ้าน สูญเสียอำนาจ สูญเสียเอกราช เกิดความวุ่นวายในประเทศอย่างต่อเนื่อง ส่วนประเทศก็ไม่สามารถจะพัฒนาได้ แม้จะผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงระดับชาติหลายครั้ง ก็ถูกต่างชาติชี้นำ จนทิศทางประวัติศาสตร์นั้นไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ว่ากันว่าเป็นเพราะปัจจัยทางการเมือง หรือเพราะบางอย่างที่มองไม่เห็นกันแน่ ซึ่งล่าสุดค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการจัดพิธีถอนคำสาปที่นครวัด มีผู้นำทางจิตวิญญาณของเขมรเข้าร่วมในพิธี แต่หลังจากพิธีผ่านพ้นเพียงไม่นาน ก็เกิดฟ้าผ่ากลางนครวัด มีหินถล่มลงมา ต้นไม้ใหญ่ที่เป็นต้นไม้โบราณก็ล้มทับผู้คน ทำให้มีผู้สูญเสียและบาดเจ็บอีกมากมาย ซึ่งทางภาครัฐก็พยายามที่จะปิดข่าว แต่ว่ามีผู้คนในพื้นที่หลายๆคนค่ะ เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นั่นก็คือฟ้าผ่า ว่ากันว่าเป็นสิ่งที่มาจากเบื้องบน การปฏิเสธคำขอขมา หรือนั่นอาจจะเป็นคำเตือนว่าคำสาปนั้นไม่สามารถจะถอนกันได้ง่ายๆ และที่น่าขนลุกค่ะ ว่ากันว่ามีตำนานเล่าต่อๆกันมา ว่าคนพิมายและอีสานใต้ของไทยในปัจจุบัน คือสายเลือดลูกหลานสุริยวรมัน ส่วนเขมรในปัจจุบัน คือลูกหลานของพระเจ้าแตงหวาน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงๆ คำสาปอาจจะไม่ได้ส่งผลแค่ในประเทศกัมพูชาเท่านั้น แต่กำลังเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ทั้งภูมิภาคอย่างเงียบๆ ว่ากันว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครเชื่อหรือเปล่า ว่าคำสาปชัยวรมันอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานในหินเท่านั้น แต่กำลังเป็นเครื่องเตือนว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เกิดขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้บางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าคำสาปแนวๆนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีปรากฏอยู่ในหลายๆปราสาทบางคอมเมนต์ค่ะก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าคนสมัยโบราณโดยเฉพาะขอมน่าจะมีร่างกายที่สูงใหญ่แข็งแรง จึงได้ก่อสร้างโบราณสถาน โบราณวัตถุที่ใหญ่โตและมั่นคงแข็งแรงเป็นพันๆปี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หินทรายศิลาแลง ขอมใช้เครื่องมืออะไรในการตัดก้อนหิน และเครื่องมือเหล่านั้นไปอยู่ที่แห่งหนใด และชนเชื้อชาติขอมจะไม่หลงเหลือในโลกนี้เลยหรือ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ